อืม โอ้โหอยู่ กินไก่ตัวนี้น่าจะมีลง ไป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  อ่าวันนี้เรามาแข่งแมตช์แสนนะครับที่เก๋าบางขุดนะครับบางขุดนี่ก็มันตกหลายปีแล้วเนาะแต่นานๆเขาก็จะจัดทีนะครับที่เป็นงานแข่งขันบ่อนี้ถือว่าต้องพร้อมมากๆเลยถ้าใครดูนะมันอาจจะดูตีตีกินนะแต่จริงๆอ่ะยากนะเพราะมันเป็นบ่อที่ เป็นวังกว้างติดทะเลลมมีส่วนนะครับแล้วเราต้องหาหมายให้เจอนะมันมีหมายลาดหมายหมายก่ำหมายเป็นหลุมเราก็ต้องแบบว่าไล่เอานะครับนี่อุปกรณ์เนี่ยดู สี่แบบใส่ทั้ง พี อี สอง พี อี หนึ่งจุดห้า พี อี สี่ อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเล่นเล่นหลายแบบนะเหยื่อก็หลายแบบนะคันต้องหลากหลายเพราะวันนี้เป็นแมตช์ใหญ่นะแล้วก็มีแข่งไปรวมด้วยนะฮะประมาณสักช่วงหนึ่งของการแข่งขันนะครับวันนี้เดี๋ยวก็ไป ใกล้แล้วเดี๋ยวเราไปเลือกหมายแล้วก็ลุยกันเลยเก๋าบางขุด สายนะเราเล่นอยู่สองตัวนะครับ ก็เป็นมัสตาริกับแบล็กกิชเดี๋ยวจะเล่นเป็น นะวันนี้เน้นเป็นปลายางนะครับ ปลายางนะครับปลายางแล้วก็ผู้ยางนะผู้ยาง
ฝั่ง
หางที่โบกแรงนะครับแล้วก็
ฝั่งซ้ายเป็นไงครับได้ยินไหมครับ
สิบแปดกรัมตีไกลแต่หางโบกแรงมาก
เบ็ดมาด้วยทุกครั้งนะครับก่อนขึ้นชั่งนะครับ
ตัวนี้ไจโรนะครับไจโรสามนิ้วนะครับกับ สามจุดห้า เบ็ดนี้เป็นเบ็ดมัสตาร์ดตัวที่ทำมา
หากลืมนะครับสามารถนำกลับไป
อ่ะทำ J-rig นะครับก็คือไอเบ็ดมัสตาร์ดนะครับมัสตาร์ดตัวที่เป็นซองฟ้านะครับ
สามารถกลับไปนำมาได้นะครับก่อนผ่านน้ำหนักนะฮะมิฉะนั้นปลาตัวนั้นจะถือว่าฟาวทันทีนะครับ
ตัวนี้จะเป็นสาม เอ็กซ์ แล้วแบบ กระจายนะแข็งมากนะครับ
แล้วกรณีหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
อย่างนี้เราจะงัดปลาเก๋างัดอะไรได้ชะโดก็ได้นะตัวนี้นะครับ
ปลาทุกตัวนะครับ จะต้องมาถึง
เราจะใส่ซ่อนเบ็ดไว้เผื่อเราเจอสาหร่ายนะครับ
ด้านข้างนะฮะด้านข้างนะครับโค้งซ้ายขวานะครับ ของตาชั่งนะครับจุดกลางจุดนี้จุดเดียวนะครับ
แล้วก็ตรงที่มันมีก่ำเราจะใช้ตัวนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันติด
นะหลังบ่ายสองตาชั่งจะยุบเหลือตรงตรงกลางด้านนี้จุดเดียวนะฮะ
นะดูนะ อืม
ปลาจะต้องมาถึงด้านซ้ายและขวานะครับถึงสามารถ
นะ นะครับ แล้วก็ซ่อนเข้าไปข้างใน
ขึ้นชั่งได้นะครับ สามารถชั่งได้นะฮะ พร้อมพยานนะฮะและหลักฐานนะครับถ้ามีนะฮะ
เต็มเต็ม นะครับ นะใส่แบบนะจิกะลิก
ท่านไม่จำเป็นต้องแสดงตนนะครับ
นะครับ นี่เจลิกเงี้ยเป็นตะกั่ว
ถ้ามีรูปถ่ายนะฮะ สามารถส่งเข้ามาใน inbox ของ staff ได้นะครับ รู้จักท่านใดนะครับ ส่งมาได้นะครับ
ของลุงอ่ะก็จะเป็น
ผมจะให้นาฬิกาตัวนี้เป็นตัวกำหนดเวลานะครับ
มันเชอร์นะใส่
เวลาการหมดการแข่งขันนะฮะ
ใส่ใบพัดใบ spin นะครับนะของมันเชอร์เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นผู้นะ
เข้าใจพร้อมกันนะฮะ
แปดนาทีสี่สิบวินาที
เป็นผู้ของสโกกับไจโรนะครับ เดี๋ยวเขาก็ลองกันนะเผื่อใครกินแบบไหนนะครับกินผู้หรือว่ากิน
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลาแปดนาฬิกา
กินปลายาง
ยี่สิบแปดนาทีห้าสิบวินาที
นะครับ มา ใกล้ละ
สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ นะครับตัวนี้ก็ตกปลากลับบ้านก่อนนะครับ นะครับฝั่ง A ฝั่ง B นี่ครับอัดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ
ฮะ กูว่าเนี่ยตรงนั้นแหละตรงที่เรายืนอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว อืม
นะครับตัวนี้ก็ตกปลากลับบ้านก่อนนะครับ
อืดอืด นี่ไงลงถูกตัว ลงถูกตัว ผู้ใจโรสโกนะครับ กุ๊ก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 มีเสียงปาล์มอยู่ลุมๆจริงๆต้องไล่ไปตรงนู้นคนแน่นๆแต่ยังไม่กินเลยในสองตัวแล้วมา โอ้โหหัวบ่อ มาหัวเที่ยวหัวบ่อดีนะไปไปแอบเอาเขามาสองตัวก่อน ท้ายบ่อ นั่นขนาดนี้ ซ้ายนะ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  ไกลมากๆนะอย่างที่บอกนะต้องปรับเปลี่ยนเหยื่อเพราะว่าคนร้อยห้าสิบกว่าคนนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนเยอะๆนี่เป็นตัวใหม่แฉดนะครับก็พลิกๆตัวนี้ตีไกลมากตีไกลจริงๆรับรองเดี๋ยวออกมา อีกพักหนึ่งเลย <laughs> ช่วงนี้ช่วงเทสนะแต่กินแน่นอนตัวนี้ นี่ยังไม่แข็งไงเดี๋ยวจะจะไว้ตอนแข็งเนี่ย
ใช่
ฮะ
ปลาอย่างนี้ตกเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้โห
พร้อมยังฝั่งเอ ฝั่งบีพร้อมยัง
เอายังอ่ะ
เริ่มได้ ปลาตัวแรกนะครับต้องมาชั่งที่กองอำนวยการนะครับ และเราจะรู้ว่าปลาตัวแรกเนี่ย ใช้ปลาสูงหรือต่ำ
เอาอ่ะ เออ สวัสดีครับพี่ พี่บีได้ข่าวพี่ตีไกลเหรอ
โอ้ย
โอ้ยเกือบโดนงั้นนะมาตีมั่งได้มา
โอ้โหอะไร
ฮะตีมั่งได้มา พี่มันกินชิ้นงั้นเลยเหรอ
ตีเบี้ยว
ฮะ
ตีเบี้ยว
ตีเบี้ยว <laughs> มากินชิ้นงั้นเลย
ตีไปนู่นเลยอ่ะ
แต่ถ้าลงท้ายด้วยห้าหรือหกหรือเจ็ดหรือแปดหรือเก้ามีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ
พี่เตี่ยน่ะ
เบส
เย็ดเค
<laughs>
ครับตอนนี้มีมีปลาขึ้นสูงนะครับ ฝั่ง คันกลางนะครับประมาณสี่ตัวนะครับ
เราไม่จะคุยกับคุณ
อะไร
วันที่เราไม่มีสปิน
นี่เบสเหมือนกัน
โอ้ย
ตีเบสนะจ๊ะ
โอ้ กระบองมาด้วยดู กี่กรัมน่ะ
ห้าสิบ
โอ้ ผมยอมคุณ
เฮ้ยปลาเฮ้ยไม่ไหวนะ เย็ดแค่
นะครับน้ำหนักนะครับ
เนี่ยชอบเป็นแบบเนี้ยแล้วคนอื่นเขาก็ตีถึงไหมล่ะ
โอ้โหตีเบสอ่ะ
ขวาตัวนะครับอย่าวัดนะ ขวาตัวแรกขวาตัวแรก
โอ้นะครับ ไปฝั่งนู้นตีง่ายกว่าใกล้กว่า
มีจำนวนเท่ากันนะครับสามสี่ท่านนะครับสองตัวนะฮะ จำนวนสองตัวนะครับท่านนะฮะ
โอ้โหอยู่ บนหลังได้เฮ้ยเท่กินแล้วเหรอกินแล้วเอาเลยงั้นด้วย เลยออกมา
โทษพี่โทษพี่โทษ ไม่ต้องสู้
ใช่ใช่ไหมฮะ ขึ้นมา
ตัวอะไรวะ
ตัวที่สามนะครับนำเป็นจ่าฝูง
ใหญ่ด้วย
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 เหี้ยมันเริ่มเลย
อย่างนั้นน่ะ
สวย
ขึ้นไหมครับ
ใหญ่หมอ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 
ขึ้นมาได้นะครับ
นะแป๊บนะหมอหมอ โทษนะครับไอพี่พี่
ฝั่งเอมาหนึ่งตัวนะครับ
ตัวนี้รับแน่ โดนวัดที่น็อกเลย
แค่ได้ตังค์แน่นอนตัวเนี้ย ได้ตังค์แน่นอน
ขอบคุณครับ
ปลาใหญ่สุดอ่ะ
สำเร็จ
ตัวนี้ปลา
กินไก่ตัวนี้น่าจะมีลุ้นรางวัลปลาใหญ่เลยแหละตัวนี้ เย้ฮะใจโล เป็ดหนอนได้เรื่อง ก่อนถึงเสา ก่อนถึงเสาฝั่งนู้นนะ
เก็บพัดเบลลี่นะครับไม่ว่าจะเป็นปลายาง
มาแล้วหมอมาแล้ว
นะครับไม่ว่าจะเป็นปลายางหนอนยาง อ่านะครับ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ตัวนี้เป็น อันนี้สูงหรือต่ำเนี่ย
สูงสูงสูง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบอร์อะไรเบอร์สอง
เบอร์สองค่ะ
เฮ้ยสามสี่ห้า
ไปไม่ถึงดวงดาว ไปไม่ถึงดวงดาว
สามจุดสี่ห้าได้
ได้ได้ใหญ่ไงครับสามสี่ห้า
มาแล้วเว้ยมาแล้ว
ตอนนี้ปลาใหญ่ขึ้นมาหนึ่งนะครับ
สุดยอด
สุดยอดเลยนะครับปลาใหญ่ปลาใหญ่
เยี่ยมเยี่ยม
เลขเรียงด้วยเลขเรียงด้วย
จาก
ตัวใหญ่จริง
นะครับ
ใหญ่จริง
ก่อนถึงเสา
สามจุดสี่ห้า
ปลาใหญ่ เออน้ำมันมาตีสอง
เขามาทุกสนามแล้วเขามาเวลาเนี้ย
เพื่ออะไรเดินเข้าพร้อมกัน พี่การ
ตัวนี้นะครับหมอเลนะครับลูกผสมนะครับ สามจุดสองเจ็ด นะครับ
ใหญ่มากครับตัวนี้ เดี๋ยวเราให้ดูครับ
เที่ยงเข้ามารับที่คณะกรรมการได้เลยนะครับเดี๋ยว
ใหญ่มากเดี๋ยวเชือกล่างก่อนครับ ตัวนี้อยู่ตั้งแต่บ่อเปิด
ชื่อ
ปลาใหญ่มาบี้พี่ทัพแน่นอนตัวนี้
เรียบร้อยยืนเชียร์ตั้งนาน <laughs> ไม่น่าเล่นคำเลยเมื่อกี้ตัวนี้โดนถีบแน่ เมื่อกี้เราสามสี่นะตัวนี้ห้ากว่าแน่ เกือบห้าโลสี่เก้าศูนย์
แดกอ่ะ แดก
หมอลูกผสมขึ้นฝั่งโน้นนะครับสี่จุดเก้าศูนย์
กระเด็น โดนถีบกระเด็นสี่สองแล้วมีกี่ดับนะ มีสามดับมีสามดับ
นะครับ
เหยียบมาตั้งเยอะ
ซ้ายนะซ้ายนะซ้าย
โอ้นี่แหลกใจจริงนั่นไงหมอนโดนแล้วเว้ย
ซ้ายตัวซ้ายตัวซ้ายตัว
เอายางใช่ไหม
เปล่า
เนี่ย
ยังไม่
เนี่ย
มาดูดูดูเดี๋ยวจะงง ว่าอะไรเมื่อกี้พูดในวิดีโอไม่ถูกเหมือนกันยังไม่ตั้งชื่อ
นะครับรางวัลยังเหลือเยอะเลยนะครับ
ใช่ มันหนักไง เหมือนเดิมพี่แต่แอควันนี้น่ากินอยู่ขอบคุณครับขอบคุณครับ เหมือนเดิมครับปลาอืดนะปลายางวันนี้ปลายางกินยากมากเลยเนี่ยเคาะ เลยโรย สีนี้แม่งโดนเลย ตัวที่สองปลารวมนะตอนนี้หกตัว นะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับวันนี้ปลารวมนำหกตัวไกลมาก เขายืนถูกหลุมอะเราไล่หาไปเลยสองเอง
ตอนนี้นะครับ ปลาน้ำหนักนะครับ โอ้โห หนึ่งเก้าห้านะครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับครับ
อะไรครับ
หมายเลขยี่สิบนะครับน้ำหนักหนึ่งจุดห้าห้า
สายหมดอะ ฮะ อ๋อ
มาถ่ายรูปเลยดิ
นะครับ
ตัวนะพี่นะโทษทีครับ เอามาข้างหน้าแล้วโทษ
นะครับ ตอนนี้หนึ่งสี่แปดนะครับเป็นอันดับหนึ่งหนึ่งจุด นะครับ โอ้
แกตเตอร์เพน เคาะเลยโรยนะครับ
นะครับสี่ห้านะครับ
กินลิปเลส <laughs> เมื่อกี้ลุงก็โดนมงก็โดน
สี่ห้า
สองตัวแล้วในเวลารวมนะแต่รวมปลารวมสี่หกตัวแล้วอะ
สี่ศูนย์นะครับสิบเอ็ดจุด หมายเลขหนึ่ง
นี่มีครับผม
หนึ่งจุดเก้าห้าอันดับที่สองนะครับหมายเลขยี่สิบหนึ่งจุด
สวยยังไงปลาไม่กินพี่
เก่าอืม ซ้ำซ้ำ ครึ่งทางแล้วปลาตัวนี้ กัดซ้ำแล้ววัดไปปาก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 เลย ใจโรนะครับใจโรนะครับตัวนี้อ่ะตัวแรกเราบ่ายมาแล้ว
สงสารเด็กไม่ใช่เลยหรอก
สงสารแก๊งเลยอ่ะ
เออ
เป็นไงครับ
จุดหกศูนย์ครับ
หนึ่งหกศูนย์รับรับเงินรางวัลนะครับสองร้อยบาทนะครับทิ้งเงินแสนรับเงินสองร้อยครับ
โอ้เสียดาย ถ้าต่ำกว่านี้ได้ลุ้นขึ้นที่หนึ่งแสนหนึ่งเลยนะครับก็เขาเล่นปลาเลขท้ายสูงนะเมื่อกี้มันหนึ่งหกศูนย์ถ้ามันหนึ่งห้าเก้าเงี้ยถ้าไปเช็ดเมื่อกี้ออกสิบกรัมเนี่ยออกแน่นอน เยอะเหลือเกิน
สามตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับจาก ตัวนะครับ ลำดับที่สามยังตามมาห่างๆนะครับอยู่ที่สามตัวนะครับ
ตัวเดียวเว้ย ตัวเดียว
กติกาของบางขุดนะครับปลารวมนะฮะตัวที่ขึ้นก่อนนะครับ ตัวที่ขึ้นก่อนนะครับเป็นผู้ชนะนะฮะ ในกรณีที่ปลาจำนวนเท่ากันนะครับ
ตอนนี้ตามปลารวมอยู่สามเท่าที่สามอยู่นะครับที่หนึ่งหกตัวที่สองห้าตัวที่สามสามตัวเท่า ตัวเดียวขึ้นที่สี่เอ้ยสี่ตัวปุ๊บแซงเลย
รวมแล้วตัดสินกันตอนบ่ายสองนะครับ เหลือเวลาแข่งขันปลารวมนะครับอีกยี่สิบนาทีนะครับ
ปลานี้เปล่า
เอาตัวต่อไปนะครับวิ่ง
ตัวต่อไปนะครับ
ใครที่ได้ปลาตอนนี้นะครับห้ามเดินนะฮะผมจะถือว่าท่านรังแกเด็กนะครับ ห้ามวิ่งเลยนะครับใครที่ได้ปลาตอนนี้
แล้วมาแล้ว ตัวที่สี่
บอสรังแกเด็ก
อ่าเอาไปครับ
ส่งตั้งนาน <laughs> หันมองตากล้องอยู่เลย
แม่เฮ้ตีลงไปไม้แรกเลยนะเดินมา
โอ้ยนะบนตีตีเท่าไหร่แล้ว ขวานะขวานะขวานะ
เอาบัตรไปด้วยครับนะนะอย่าลืม
ขวานะขวาไกลนะขวาไกลนะ ขวาไกลนะขวาไกลนะขวาไกลนะ ตะลุ ขวาไกลนะขวาไกลนะขวาไกลนะ
เฮ้ยเอาพัน
แดกตรงไหนเนี่ยเยอะไหนโอ้โห อย่าให้พูดเลย
ตบมือให้เลยครับตบมือให้หน่อยครับโอเค
ขอโทษโทษทีขอโทษนะ ขวานะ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  ขวานะขวานะ
น้องการ์ตูน
ขอล่าหน่อยขวาขวานะขวานะ
ผู้เสียสละนะครับ ไม่ยอมเสียโอ้ใส่เสื้อรีฟิชชิ่งขับด้วย ใช่สิครับอ้าวข้างเลยครับ
เอ้ย
บัตร
ไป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 ก่อนไปก่อน
เดี๋ยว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 เพิ่ง
รวมขึ้นแล้ว
ให้น้องการ์ตูนดูก่อน โอเคอ้าว
โทษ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 
ไม่ทันแล้วเขาเอาไปแล้ว
เลขที่ออก
ไม่ไม่เอาไปรวม
สามหกครับ ห้าครับหนึ่ง เอาปลาด้วยปลา
ตัวตัวคนถือปลา
คนถือไปยืนเรียงเลยเรียงสามคนเลย
พี่โทษโทษโทษขอขึ้นปลารวมหมดขึ้นขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าของน้าทัพนะครับน้าทัพตัวที่เท่าไหร่ครับ น้าทัพตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่
เห็นไหมพี่
ตัวที่สี่
ตัวนี้เช็คมาก
เช็ดเช็ดหน่อยเช็ด
เบอร์อะไรนะ
เช็ดเลย
สอง
สองครับ
เช็ด
สาม
เช็ดอ้าวพี่ทัพดูแล้วนะครับ สองจุดศูนย์หกครับเอ๊นะทัพขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับตอนนี้ สองจุดศูนย์หกมาลงตัวที่สี่ ได้ครับมาตัวลงตัวที่สี่ อ่าไปครับบัตรไปเลยครับ อ่านะครับ ปลา
ผม
ปลารวม
ผมส่งแค่ขึ้นแซงปลารวม พอผมสองตัวเนี่ย
ปลารวมเหลือเวลาอีกประมาณสิบสองนาทีนะครับ ของเล็กๆเราจะไม่มีแล้ว
ทำสำเร็จเว้ยทำสำเร็จขึ้นขึ้นมาได้ถ้าเขาไม่ขึ้นกันนะผมว่าผมขึ้นผมว่าผมไม่ได้สี่ตัวเนี่ย
ฝั่งโน้นวิ่งแล้วเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็วน้ำมันเร็ว
ฝั่งขวาวิ่งแล้วเร็ว
ปลาตัวต่อไป
ฮะ นี่ ขยี้มาไม่กูสาดแซงขึ้นมาที่สามได้เมื่อกี้ เพิ่งมาได้เมื่อกี้
เอาสูงจับครับ เอาสูงจับนะ เอาสูงนะเลขที่ออก
ร้อยกว่าเมตร เกือบหมดแล้ว
น้ำอัดลมนะครับใครสนใจยกมือได้นะครับน้ำอัดลมนะ
โอเคนะครับ วิ่งไปออกนะครับหนึ่งจุด ห้าหก
ตรงไหนครับตรงไหน
เจ็ดนะครับโอ้โห หนึ่งจุดห้าเจ็ด
นะครับตัวนี้
โอ้โหหนึ่งจุดสามแปดนะ คุ้มเลย
เหมาะสมคนได้มากเลยครับเอ้า วิ่งมาแล้วหมดหมดมาทันแล้วนะ อันนี้จ่ายบ้างยัง
เรียบร้อยนะครับเป็นอันสิ้นสุดนะครับการแข่งขันปลารวมบุคคลนะ
เฮ้ย ไล่ขึ้นมาจนได้
หัวหน้า
ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
นะครับ
แล้วก็สาเงียบกริบเลย
เจ็ดตัวนะครับ
ก็จะเหลือจุดเดียวนะ
หลังเดินครับ
หมายเลขอะไรครับ
คอมนะครับคอมนะตีคอมมานะเมื่อกี้ตีคอมมานะใครตีคอมเอ่ย
หนึ่งสี่ศูนย์นะครับมาลุ้นกันหนึ่งสี่ศูนย์นะครับน้ำหนักปลานะครับ
ตีคอมมานะตีคอมนะอัดปลาอยู่นะตีกันนะ ขวานะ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  ขวานะขวานะ
ตัว
สูงสูงสูงหรือต่ำครับ
อืม
โอ้ยน้องพลพลนะฮะ
สูงสูงหรือต่ำครับ
นี่นะกินอย่างนี้ตั้งตั้งแต่เมื่อเช้านะปลารวม
สูงนะครับ
ปลารวมได้ไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เมื่อเช้าก็กินแต่หลุด
หนึ่งอ่านะครับ
โอ้มันกินไกลมากพี่อุ้ย
เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ
ร้อยกว่าเมตรอ่ะ
พี่ตู่นะพี่ตู่นะกำลังเดินมาแล้วนะครับ
ฝั่งขวามานะฝั่งขวามาหนึ่งตัวนะครับฝั่งเอมาหนึ่งตัวนะครับ
เลยเสาอีกเลยเสาอีก
กีฬาเลย
กิน
พี่ตู่มาพี่ตู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แมส หมอสุยมันตื้น
เอ่อเล็กเล็กเล็กเท่าไหร่ครับ
ของครับ
บัตรเล็ก ศูนย์จุดเก้าเก้า
ว่าไงลุงวิช ลุงวิชลุงวิชทำงานไหน
นี่นะครับ
ได้อีกแล้วเหรอ
นะตกปลา
จากแบรนด์ แอล เอฟ นะครับ
ร้อยสิบเมตร
ดับสเต็ปนะครับยี่สิบกรัมนะฮะ
กินระยะนู้นเลยเหรอ
สีเขียวลูมินอกนะครับ
สุดยอดจริง
กูรอดแทบกูโอเคแล้ว
แหวนเนี่ยถือใส่ไปเดินไปเลยมีคนซื้อหมดเลย
มีมี gripper ไหม
ตกปลาไม่เดินมา
แอร์ไหนแอร์ไม่โทรบอก
บัตรอยู่ไหนเออ
มีให้โทรขับไปขายที่
จะล้างหรือจะเช็ดเพราะว่ามันจะหมดเวลาเลยชั่วโมงเดียวเอง
ล้างไหมเบอร์สองนะครับ
สูงสูงสูง
สูงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
มีมอไซค์บ้าง
ไม่มีอารมณ์ผมก็ได้
หนึ่ง
นอนดีเปล่านอนดียัง
นอนดียังนอนดียัง
นอนดีก่อน
ให้ปรับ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 
นอนดีก่อน
อ่ะยังโอเคป่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งจุดหกสี่ นี่นอนดีแล้วนะบอกแล้วว่าบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าเช็ดใช่ไหม
แค่ลงให้ลงให้เลขห้าก็ได้แล้วติดที่หนึ่งแสนหนึ่ง เลขชั่วโมงหนึ่ง
ถามนะครับว่าจะเช็ดหรือ จะชุบ
ไหนตากล้องบอกพี่ลุงสิว่ามันลงไปแล้วมันกินยังไง
น็อกคามืออ่ะ
มันลงโป๊ะกินเลย
ลงโป๊ะกินเลย
กินเลยเพราะมันไม่มีใครไปถึง
สวนเลย
ร้อยสิบเมตร มันน่าจะเกินร้อยสิบเมตร ระยะบ่อนี่มีร้อยสามสิบร้อยแปดสิบได้ไหมร้อยแปดสิบเมตร
แข่งตีไกลวันนี้ชนะ
จริงจริง
นะครับใช้ไงกันหรอลองใช้บ้างดิ
คุย
ถวาย
โซเชียลนานเลย
อี
ทเว้ยอีทแม่
พี่อุ้ย
อีท
เล่นไปพี่อุ้ย ผมตั้งกล้องรอพี่แล้ว
พี่อุ้ยเป็นไงหลุดตั้งนานบอยบอยโดนชุดคุณนี่แหละ
เข้าลาก เข้าต่อเว้ย
อุ้ยงั้นมาเลยพี่เดินเดินซ้ายมาเลยพี่เดินซ้ายมาเลย
ซ้ายเดิน
ซ้ายเดินซ้ายมาเลย
โทษนะจ๊ะโทษนะจ๊ะ
สายกี่ปอนด์พี่ครับ สายกี่ปอนด์อ่ะสาย
หนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้า
เหนียว ใส่ป่ะพี่อุ้ย เป็นไงพี่
โอ้โหเจ๋วอ่ะ
มาชี้นำพี่ตั้งนานเดียว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว ขวานะจ๊ะขวา ซ้ายแล้วซ้ายแล้ว
อีตั้งกล้องรอเลยอะเป็นไงพี่
เจ๋วแล้ว
เพราะพี่ตีสวยขนาดนี้
ซ้ายจ้ะซ้ายตัวนะซ้ายหน้านะจ๊ะ
นั่นไงหมอจริงด้วย
สวิงมันตื้นนะ เออ เย็น ฮะ
ใส่นี้ห้าโลห้าโลหก
นะฮะนี่คันอะไรนะ
อาเลียพี่
อาเลีย
ไซโล
เซโลนะฮะ
อันนี้ใจโลเยอะใจโล
ชุดนี้น้องทัพอุปถัมภ์มานะชุดนี้ อ๋อขอบคุณนะตีไปสองไม้ น้องอีทบอกตั้งกล้องรอเลยสวย
แล้วพี่ถีบปลาใหญ่ผมเนี่ยผมยื่นยื่นมีดให้ปลานแล้วแทงตัวเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะพี่เราพี่น้องกัน
อ่าตัวเป็นๆเลยนะครับ
เป็นเป็นอยู่
พี่อุ้ยได้นะพี่อุ้ยโอ้โห
ขึ้นมาจะปรับเปลี่ยนอันดับไปใหญ่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะจากเจ้าพ่อปลาสวายนะมาตกปลาเก๋าครั้งไม่กี่ครั้งเองนะฮะ
นี่ น้องทัพเขายื่นมีดให้
อ๋อ พี่อุ้ยยื่นเหยื่อให้
นะครับ
ทั้งเหยื่อทั้งคัน
ใช้ทั้งคันเลยโอ้โห จะถีบพี่ทัพแล้วตัวนี้
นั่นละ
หมายเลขที่ออกนะครับ สี่จุดสามสาม
สี่จุดสามสามนะ
ไฟใหญ่ได้ไหม
ทันดิ
ได้ไฟใหญ่อยู่นะครับติด
ที่สอง
เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดนะครับน้ำหนักปลาสามจุดห้าศูนย์
สามจุดห้าศูนย์นะครับผ่านพี่ทัพนะขึ้นมาเป็นลำดับที่สามนะครับ
จุดห้าศูนย์
เรียบร้อยครับ ยื่นมีดสองเล่ม ยื่นให้เขาหมดเนี่ยโอ๊ตทำ
นะครับน้ำหนักปลา
สองเล่มยื่นให้เขาหมดเลย เนี่ยยื่นจนหมดแพ็ค
สามจุดห้าศูนย์
ผมยืมเหยื่อด้วยยืมมีดยืมมีดยืมมีดแทงตัวเองทั้งนั้นเลยเนี่ย ตัวปลาใหญ่คุณไปหมดเลย
มาเรื่อยๆนะครับ
วันนี้ไม่ถึงแล้ว อยู่ไหม
โดนมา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 ขวานะพี่ขวานะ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 ขวาโดนนะโดนนะโทษนะโทษนะปล่อยสายหน่อยสายนะหลุดไหม
พันเจ็ดด้วยนะครับอย่าลืมพันเจ็ดนะ
ปลาใหญ่มันก็เผื่อได้
มีปลาแสน
อ๋อผมรู้ว่า
ปลาแสนนะไม่ไม่ช้อนให้หน่อยเหรอไม่ช้อนให้หน่อยเหรอ
ปลาแสนปลาแสนปลาแสน ช่างก่อนได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เดินนะ ไม่เป็นไรครับช่างก่อนได้ครับ
ไม่รีบ
ได้ครับมีที่อยู่นะครับมีที่อยู่นะครับตอนนี้นะครับ
อ่า
เช็ดเลยชุบนะลูกนี้เลือกยิ้มกิมมาแล้วยิ้มกิมมาแล้วนะตอนนี้จบจริงสั้นใช่ไหมฮะ
ยื่นมีดให้เขาแทง สองเล่มเลย
ยื่นมีดให้ยืนไก่บอย
นะครับเลขที่ออกนะครับหนึ่งจุดห้าแปด
อ่า พี่พาดนะครับเป็นหนึ่งจุดห้าแปดขึ้นมานำนะตอนนี้นะฮะ
อ่าตอนนี้ที่
เดี๋ยวจะมาดูนะว่า
ที่พา
ใครข้างเลยนะ
เบอร์ไหน
เบอร์เท่าไหร่ไม่รู้
เบอร์อะไรครับ
สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้านะครับตอนนี้
พี่พาดรอดูไหมฮะว่าจะคา
ตรงนี้ ต้องขึ้นสูงเลขสูง
ไม่เอาไม่เอา
เลขสูงแสนขอถีบพิพาท
จะชุบหรืออะไรครับ
เดิมเดิมแป๊บนึงมันรอกล้องก่อนรอกล้องก่อน
บอกเดิมเดิมนะฮะ
เดิมเดิม
เดี๋ยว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 
มา
สุดยอดยังไงเดิมเดิมนะไม่จม เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วจะเป็นอีกตัวนึง
ผมให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
อีกห้านาที สี่นาที
เลขที่ออกนะครับหนึ่งจุดสี่สี่
เอาดีๆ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 
เอาใหม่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 เรา
จับปลาออก
แฟร์เราแฟร์แฟร์
จับปลาออก เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเคาะก่อน
ไม่เคาะต้องต้องอย่างนี้
เลยเลยมันเออมันอย่างนี้เคาะไม่ได้
หนึ่งสอง
สอง หนึ่งจุดสี่เจ็ด
โอ้
มีเปลี่ยนกันได้นะครับมีเปลี่ยนกันได้เรื่อยๆนะครับ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ติดอันดับต้นๆ
ลุงนบอีกแล้วนะฮะปลาตัวเดิมมาลองเช็คดูก่อนนะ นะครับ
ตอนนี้นะครับเวลานะครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับยุตินะครับการตกปลานะครับอันดับที่หนึ่งนะครับเบอร์ยี่สิบนะครับ เจ็ดตัว อันดับที่สองนะครับ ปลารวมนะครับห้าตัวเบอร์ อันดับที่สามนะครับ
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
hundred thousand โอ้ยมัน
Well done well done
อันดับที่สองนะครับปลารวมครับหนึ่งศูนย์หกห้าตัว นะครับ
สปอนเซอร์ยินดีครับ
ส่วนอันดับที่
เพราะว่ามันขยับแล้วจังหวะคือมันนิ่งมันเหมือนจะนิ่งแต่มันไม่นิ่งตอนลมขยับอีกทีนึงไงพี่
พี่คนละครึ่งไปเลย
แนะนำให้
ประกาศว่า
กองแชมป์ร่วมกันไป
โอเค
เอาตามนั้น
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ถ้าสมมติจำนวนตัวเท่ากัน ตัวตัวที่ขึ้นก่อน ของ
ใช่
น้ำของเวลา สมมติสี่ตัวเท่ากันใครขึ้นสี่ตัวก่อนภายในสามคนคนนั้นได้คือได้ที่หนึ่ง
เออผมเข้าใจผมเข้าใจผมผมตั้งผมเข้าใจแต่ผมตอนที่ตอนที่เขาประกาศอยู่อะตอนนั้นเขาบอกว่าทุกคนยังสามตัวหมดผมไม่คิดว่าผมขึ้นเป็นสี่ตัวแรก
ลำดับที่สามยังตามมาห่างๆนะครับอยู่ที่สามตัวนะครับ
ตัวเดียวเว้ย ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นเขาคงไม่ไม่มีสกอร์รวมเพราะฝั่งนู้นเขาบอกว่ามีแต่สาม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 หมดเลยแล้วผมก็เลยวิ่งมาผมก็เลยบอกให้รีบจดใช่ไหมเพราะผมอยากขึ้นที่หนึ่งไงแต่ว่าถ้าตอนนี้มีก็ไม่มีปัญหาแต่ตอนนั้นมันมันก็ต้องตามนั้นแหละ
โอเคครับ
ก็มีคนขึ้นก่อนนะ อ่ะอ่ะปัญหาเยอะไหมของร่วมกับพี่ผ้านะครับ
ได้ใช่ไหม
เราเหมือนเดิมนี่ของร่วมกันที่หนึ่งร่วมกันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ของครับพี่ วันนี้ขอบอกนะไม่ได้โม้เลยกินระยะร้อยเมตร วันนี้ Iron Bumper นะครับแล้วก็ใช้ประมาณ พี อี สอง พี สาม นะ Brackish นะครับแล้วก็นี้ Aliyah นะ Aliyah เจ็ดสิบห้านะครับแล้วใส่ spin จะใส่เล็กหน่อยนะ พี อี ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ร้อยเมตรกินโคตรไกลปลามันหนีอ่ะวันนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันใหม่นะวันนี้ก็คงเป็นแสนสุดท้ายของปีนี้โอ้ยวันนี้นะถึงเราได้ขึ้นแท่นแสนแต่ก็แบ่งครึ่งกับพี่ภาคนะเราเจอกันครั้งหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปแข่งแมตช์มันกันอีกนะวันนี้ก็เจอกันคราวหน้า